มีเรื่องจริงนี่เพิ่งรู้เนี่ยว่ามีเด็กโดนขังไว้แล้วโดนทรมานจนสมองได้รับความกระทบกระเทือน อันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ของสังคมไทยนะ นักข่าวที่สนิทกันเขายังร้องไห้เลย ว่าแม่โดนอะไรนักหนา ทุกคนต้องการเงินจากฉัน เรารู้เลยว่าเฮ้ยทำไมคนรักเราเยอะขนาดนี้ ก็เลยไม่ได้แคร์กับเรื่องโดนด่าและเรื่องโดนแบล็กเมล์ ฉันยินดีจะจ่ายเงินนะ แต่เขาต้องการเยอะไป และลูกชายเขาไม่ให้ข่มขู่ฉันเลยเหรอข่มขู่แบบจะให้ข่าวเลยนะอันนี้มีการแบล็กเมล์ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันโดนแบล็กเมล์ฉันโดนมาหลายเดือนด้วยซ้ำไป ความจริงฉันไม่ได้ตั้งใจ จะรับเขาไงแต่ดูจาก แปลนหน้าอะไรเขาเหมือนหลานชายแล้วนิสัยเหมือนแม่กินอะไรไม่ใส่น้ำปลากินจืดๆแล้วเขาขอบวชเพื่อแบบแล้วแม่เชื่อเรื่องพวกนี้มัน60แล้วไง60แล้วมันจะหมดอายุไขเพราะเวลาเราคนเราได้อะไรมาเยอะๆ มันก็จะต้องเสียเยอะเคยเห็นไหมดาราที่ดังกระฉูดปุ๊บ แล้วอยู่ๆเกิดอุบัติเหตุ สมัยก่อนขออนุญาตคุณวิชุดาสวนสุวรรณนะคะอรุณสวัสดิ์สมัยพวกเธอยังไม่เกิดตอนฉันก็ฝังใจตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าถึงข่าวแล้วยังเพราะเขาให้ฉันมาเยอะมาก5 ปีเนี้ยให้จากแบบกระเทยแก่ๆที่อยู่กับผัวจนๆฉันเปลี่ยนตัวเองแบบ จนเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นที่ร้องไห้เรื่อยๆเมื่อก่อนร้องไห้ไม่ได้นะแต่ตอนหลังมันได้มาเยอะอะที่เขามาถามว่าโดนด่าแล้วรู้สึกไหมไม่คนรักแม่เยอะมาก ขนาดรู้ว่าแม่มีเงินของยังเต็มบ้านเลย เนี่ยมีของคือแม่จะซื้ออะไรอย่างเงี้ย คือฟรีหมดเลยแอร์ในบ้านคือชุดรับแขกเตียงอะไรคือยัง เรารู้เลยว่าเฮ้ยทำไมคนรักเราเยอะขนาดนี้ก็เลยไม่ได้แคร์กับเรื่องโดนด่าและเรื่องโดนแบล็กเมล์ ฉันยินดีจะจ่ายเงินนะแต่เขาต้องการเยอะไป และลูกชายเขาไม่ให้
คือแม่เขาจะมาเอาลูกคืนโดยการขอเงินเหรอ
ตอนแรกตกลงว่าฉันจะจ่ายเขารายเดือนด้วยซ้ำฉันจะ จ่ายค่าที่อยู่อาศัยให้ คือเราก็เข้าใจแต่ตอนหลังร้ายเกิน ข่มขู่ฉันเลยเหรอข่มขู่แบบจะให้ข่าวเลยนะอันนี้มีการแบล็กเมล์ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันโดนแบล็กเมล์ฉันโดนมาหลายเดือนด้วยซ้ำไป
แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงเขาถึงจะมาเอาลูกคืนนะคะ
ก็พอเขาละโมบอันนี้ต้องถามลูกเขาเอง เพราะว่าเราไม่รู้รายละเอียดครอบครัวเขาแต่เขาเป็นคนปกป้องแม่คือถ้าไม่มีเขาแม่โดนแล้วนะเขาไปร้องเรียนหน่วยงานอะไรตั้งเยอะเผอิญลูกชายอายุ23แล้วค่ะ
อืม
แล้วเขาเลือก
อืม
แม่ได้เซ็นลูกเป็นลูกบุญธรรมแบบในตามนโยบาย
ใช่คนแรกเลยที่จะเปลี่ยนนามสกุล
อ๋อ
แต่
เป็น
เปลี่ยนเป็นนามสกุลเราด้วยเหรอคะ
ตอนนี้เดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยก่อนเราต้องเช็คหลายๆอย่าง เราแต่ตอนนี้เขาก็ผ่านแล้วแหละนิสัยใจคอความคิดแล้วเขาเป็นคนใจบุญเหมือนแม่นักข่าวที่สนิทกันเขายังร้องไห้เลยว่าแม่โดนอะไรนักหนา โดนนี่สรุปได้นะตั้งแต่ข่าวทุกปีทุกคนต้องการเงินจากฉันเขายังไม่ได้เรียกร้องแต่ฉันเสนอไปว่าจะไปทำสัญญาแฟลตให้400,000แล้วจะส่งเสียเขารายเดือนโดยไม่ต้องทำงานตอนแรกโอเคเรียบร้อยแล้วตอนหลังอยู่ๆไปให้ข่าวโทรมาขู่ฉันด้วย
อืม
โทรมาขู่ฉัน
อืม
ฉันจะไป
ขู่ว่าไงคะ
แต่เรื่องนี้ไม่อยากพูดเลยน่าเกลียดน่ะ คือขยะแขยงน่ะแต่ลูกชายเป็นคนให้ข่าวเองนะ
อ่ะยังไงครับแม่
เพราะว่าฉันจะบอกให้นะว่าแม่เขาป่วย แล้วมีไม่รับยาแล้วเด็กเขาโดนทรมาน
อ่า
มาตั้งแต่เด็กจนเขาสมองช้าแต่พอมาอยู่กับแม่แม่รู้เลย เขาเหมือนเด็กออทิสติก แต่เขาไม่ใช่เขาเกิดมาสมบูรณ์แต่เขาโดนบีบคอแล้วก็น้ำเปล่าอะ แล้วตอนแรกมาสมัครงานกับแม่ไม่ให้กลับไปเอาเสื้อผ้า เขาบอกผมไม่มีเสื้อผ้าตอนแรกเขาไม่มีเสื้อผ้า เขาอยากกินเลยเขาเป็นเด็กหาเงินเก่งมากนะ เขาหาเงินได้วันเดือนหนึ่งเป็นแสนนะขายของในแอป Shopee ฉันเพิ่งรู้เขาโดนอยู่ในห้องเขาไม่รู้แม้แต่เมนูอาหารด้วยมีเรื่องจริงนี่เพิ่งรู้เนี่ย
อืม
ว่ามีเด็กโดนขังไว้แล้วโดนทรมานจน สมองได้รับความกระทบกระเทือน
อืม
อันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ของสังคมไทยนะ
อืม
แต่เคสนี้ มันเกิดความผูกพันกันทางที่เราไปทำบุญไง
อืม
แต่เขายังโทรหานักข่าวอยู่
อืม
หลายช่องเพราะนักข่าวที่รักแม่เขาก็บอกว่ายังส่งมาอยู่แต่เขาไม่สนใจเพราะแม่โดนเยอะเกินไปแล้วไงจนแม่ไม่ได้อยากจะอยู่ประเทศนี้แล้วไง
แสดงว่ายังไงแม่ก็ไม่เอาให้ไม่ให้คืนเนาะกับแม่ตัวจริง
อ๋อ ฉันมั่นใจแล้วว่าเด็กคนนี้เป็นลูกฉันเอง
ตัวน้องเขาว่ายังไง
เพราะความรู้สึกและตัวเขาเองเขา ตัวเขาเองอะ เราก็เลยไม่อยากให้เขามีบาปเพิ่ม
อืม
เราก็เลยไม่ได้อยากเอาเรื่องใคร
อืม
แม้แต่จะเล่าให้คนอื่นฟังยังไม่กล้าเล่าเลยเพราะเรื่องมันน่าเกลียด คือมันมีคนแบบนี้จริงๆด้วยเหรอมีเด็กโดนทำร้ายเด็กที่โดนทำร้ายแล้วเติบโตมาเขาเข้ามาคอมเมนต์แบบ ว่าตัวเขาเองก็โดนแม่จริงทำร้ายแล้วแม่บุญธรรมเป็นคนเลี้ยงดูเราเลยรู้จำนวนว่ายังมี คือ ความรักของแม่ยิ่งใหญ่มันก็เลยยังมีประเด็นข้อสงสัยอยู่สำหรับแม่บางท่านนะคะอย่าทำลายลูกตัวเองเลยว่าถ้าเขาโตมาสักวันเหมือนเด็กคนนี้ที่ฉันรับไว้ตอนนี้เขาหายจากอาการที่แบบเส้นเกร็งอาการทางสมองตอนนี้เริ่มที่จะส่งเขาเรียนภาษาก่อนแล้วก็เรียนตามระบบแต่สอนส่วนตัวนะกำลังติดต่อพวกอาจารย์ เราเพิ่งรับเมื่อต้นปีเพราะเขามาสมัครพอเลือกจากรูปเราสมัครทำหนังพระจันทร์ดวงนี้สีทองมันเป็นชีวิตจากชีวิตแม่เลือกเขาหน้าขายแม่ตอนเป็นหนุ่มๆด้วยแต่เราไม่รู้ความสูงที่แรก คือมันจะมีสองคนหน้าแบบนี้หลานชายด้วยและเผอิญคนนี้ได้เพราะมีเขี้ยว และนิสัยใจคอพอเราลองฝึกงานเขาเฮ้ย นิสัยเหมือนเราเลย แล้วพอเขามีสตอรี่แบบเขาต้องการหนีจากการโดนทำลายอะเขาโดนทำลายอยู่นะ เยอะด้วย
โอเค
<laughs>
ขอบคุณค่ะแม
ขอบ่ คุณค่ะ